ค่าน้ำมันที่บริษัทจ่ายให้พนักงานแบบเหมาจ่ายเท่ากันทุกๆเดือนนำไปถือเป็นเงินได้ของพนักงานกรณีนี้พนักงานต้องนำบิลน้ำมันมาเป็นหลักฐานการจ่ายไหมคะถ้าไม่มีบิลจะถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามไหมคะ ค่าใต้โต๊ะบวกกลับแล้วมีผลอะไรกับบริษัทหรือเปล่าครับขาดทุนจากค่าเสื่อมประเภทเครื่องจักรหนักเกิน2ปีมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ธนาคารมากเลยค่ะเพราะมีเงินกู้และ OD กับธนาคารการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งได้รับยกเว้นภาษีบุคคลธรรมดาหรือไม่นะครับเดือน9เนี่ยจ่าย Facebook กับ Google เป็นธุรกิจอสังหาที่ยกเว้นแวตต้องยื่นภพ.36อยู่ไหมคะ ค่าน้ำมันที่บริษัทจ่ายให้พนักงานแบบเหมาจ่ายเท่ากันทุกๆเดือนนำไปถือเป็นเงินได้ของพนักงานกรณีนี้ พนักงานต้องนำบิลน้ำมันมาเป็นหลักฐานการจ่ายไหมคะถ้าไม่มีบิลจะถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามไหมคะ กรณีนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับ นะไม่จำเป็นแล้ว นะไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเอกสารนะครับเพราะว่าเราจ่ายให้พนักงานแล้วรวมเป็นส่วนหนึ่งของเงินเดือนแล้วนะครับและถ้าเราจ่ายให้เท่ากันทุกเดือนเนี่ยก็ถือเป็นฐานที่ต้องนำไปรวมในการคำนวณเงินประกันสังคมด้วย นะครับ ไม่ต้องมีหลักฐานแล้วนะครับสรุปนะครับของคุณอุสุมาก็คือค่าน้ำมันที่จ่ายเท่ากันทุกเดือนแล้วไปรวมเป็นเงินได้พนักงานแล้วยื่นภงด1แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมีใบเสร็จค่าน้ำมันมาแล้วนะครับถือเป็นรายจ่ายได้ครับ ค่าใต้โต๊ะบวกกลับแล้วมีผลอะไรกับบริษัทหรือเปล่าครับ ค่าใต้โต๊ะบวกกลับก็หนึ่งก็คือถูกต้องในเรื่องภาษีนะครับแต่ก็ยังผิดในเรื่องของกฎหมายการประพฤติมิชอบในวงราชการ นะครับหรือประพฤติมิชอบปปชปปงเนี่ยสามารถตรวจสอบเราได้นะครับฉะนั้นโทษหนักกว่าภาษีอีก นะครับฉะนั้นถ้ามันมีเรื่องเงินเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ควรมาลงในบัญชี นะครับแต่พอไม่เอามาลงในบัญชีมันก็มีภาษีต้องจ่ายเยอะแล้วเงินออกจากบริษัทก็ออกไม่ได้นี่ก็คือปัญหาที่ปวดหัวมาก นะครับซึ่งไม่ได้เพิ่งเกิดนะเกิดมานานแล้วทุกวันนี้ก็ยังแก้ไม่ได้เลย นะครับฉะนั้นก็ต้อง นะทำใจ นะเจอเงินแบบนี้ก็ต้องทำใจนะเมื่อเราอยากได้งานนะครับอยากจะให้องค์กรอยู่ได้เลี้ยงลูกน้องได้ถ้ามีเงินเหล่านี้ นะครับ ขาดทุนจากค่าเสื่อมประเภทเครื่องจักรหนักเกิน2ปีมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ธนาคารมากเลยค่ะเพราะมีเงินกู้และ OD กับธนาคาร ขาดทุนนะครับค่าเสื่อมราคาเราก็คิดค่าเสื่อมได้อยู่แล้วนะครับก็ 20% ต่อปีถือเป็น ทรัพย์สินอื่นนะครับ ส่วนเรื่องของ OD นะครับถ้าเกิดมาก่อนที่เครื่องจักรพร้อมใช้งานก็ต้องถือรวมเป็นต้นทุนของทรัพย์สินนะครับ ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นก่อนแต่ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นตามหลังหลังที่เรากู้เงินมาแล้วเนี่ย หรือเราทำ leasing เนี่ยนะครับดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นทีหลังนี่ถือเป็นรายจ่ายได้นะครับในรอบบัญชีที่เกิดขึ้น นะครับ อาจารย์ครับจะขอพบเพื่อปรึกษาว่าการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่ง ได้รับยกเว้นภาษีบุคคลธรรมดาหรือไม่นะครับ ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับยี่ปั๊วอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถ้าอยู่ในรูปแบบบุคคลธรรมดาเนี่ยจะได้รับยกเว้นเงินได้ตามกฎกระทรวง นะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องเสียภาษีบุคคลธรรมดา นะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยแต่ถ้าเป็นตัวแทนขายในนาม นิติบุคคลนะครับอันนี้ต้องเสียภาษีนะครับต้องระวัง อาจารย์คะเดือน9เนี่ยจ่าย Facebook กับ Google เป็นธุรกิจอสังหาที่ยกเว้นแวตต้องยื่นภพ36อยู่ไหมคะเดือนนี้ จ่ายเดือน9นะครับไม่ต้องยื่น36แล้วนะครับคือเข้าไปดูในเพจจอมโวนะครับจะมีไลฟ์เรื่องนี้ไว้นะครับคุณเจี๊ยบนะครับไลฟ์ไว้อย่างละเอียดเลยแล้วก็มี แบบฟอร์มด้วยอ่านแล้วเข้าใจง่ายนะครับแต่ผมตอบคำถามเบื้องต้นแล้วกันนะครับว่าจ่ายในเดือน9เนี่ยแล้วเราเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซึ่งไม่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย นะครับเมื่อจ่ายไปสมมุติว่า Facebook เรียกเรามา107 บาทเนี่ยคุณก็จ่ายไปเลย107 บาท นะครับแล้วเอา107 บาทเนี่ยมาเป็นรายจ่ายทั้งจำนวน นะครับภพ36ก็ไม่เกี่ยวนะครับ Facebook จะเป็นคนจ่ายนำส่งให้สรรพากรเองนะครับ